อย่างนี้นะ
อุตส่าห์แต่งตัวมาให้ดูไม่เห็นเจอใครสักคนเลย
เวลานี้จะมีคลื่นพายุไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่า พายุไต้ฝุ่นเก ได้ก่อตัวณวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จะมาในเขตบริเวณดังนี้ จังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ระนอง ระยอง ปัตตานี ตราด และเพชรบุรี พายุไต้ฝุ่นเกเป็นพายุโซนร้อนที่ได้กำเนิดในอ่าวไทย ซึ่งมีความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่องรายการต่อไปจะเป็นรายการสาธิต วิธีการเตรียมตัวรับมือกับพายุไต้ฝุ่น